แน่นอนครับต่อไปนี้คือบทบรรยายวิดีโอรีวิว สองพันยี่สิบห้า LifeFlight AE หนึ่งสามเก้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเป็นภาษาไทยพร้อมแนะนำช่อง SB Luxury Auto ตอนต้นและเชิญชวนให้กดติดตามตอนท้ายโดยไม่มีหัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูด ขีดขีดขีด ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SB Luxury Auto ช่องที่รวบรวมเทคโนโลยียานยนต์ระดับพรีเมียมจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูเครื่องบินหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ระดับมืออาชีพ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ LifeFlight AE หนึ่งสามเก้า เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตอย่างแท้จริง LifeFlight AE หนึ่งสามเก้า เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่พัฒนาบนพื้นฐานของเทคโนโลยี Leonardo AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซึ่งถือเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานฉุกเฉินและกู้ภัยทั่วโลก เครื่องลำนี้ถูกออกแบบมาให้รองรับการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อน ทั้งในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือพื้นที่เข้าถึงยาก ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและระบบภายในที่ตอบโจทย์การทำงานจริงในทุกสถานการณ์ ตัวเครื่องภายนอกถูกออกแบบให้ลู่ลม ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน มีการใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถบรรทุกได้ทั้งผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สีตัวถังที่ใช้เป็นโทนฟ้าเหลืองพร้อมโลโก้ LifeFlight Rescue อย่างชัดเจนช่วยให้สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล เพิ่มความปลอดภัยในการทำงานร่วมกับทีมภาคพื้นดิน ใบพัดหลักของ AE หนึ่งสามเก้า ถูกออกแบบใหม่ให้เงียบกว่าเดิม แต่ยังให้แรงยกสูงเหมือนเดิมมีการใช้ระบบลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนที่ทันสมัย ทำให้สามารถลงจอดใกล้โรงพยาบาลหรือในเขตเมืองได้อย่างปลอดภัย ส่วนใบพัดหางก็ถูกปรับให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น พร้อมแถบสีแดงขาวที่ช่วยให้เห็นได้ชัดในทุกสภาพแสง ห้องนักบินของ LifeFlight AE หนึ่งสามเก้า เป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบมีหน้าจอดิจิทัลหลายจอที่สามารถแสดงผลข้อมูลการบิน ระบบนำทาง จี พี เอส แบบ สาม มิติ กล้องตรวจจับความร้อนกล้องอินฟราเรดและระบบเรดาร์ที่ช่วยให้บินได้แม้ในสภาพอากาศแปรปรวนหรือในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับหน่วยควบคุมภาคพื้นผ่านระบบสื่อสารแบบเข้ารหัส เพิ่มความปลอดภัยของภารกิจ จุดเด่นที่สุดของ AE หนึ่งสามเก้า คือห้องโดยสารภายในที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการกู้ชีพ มีเตียงสำหรับผู้ป่วยที่สามารถยึดกับพื้นได้อย่างมั่นคง มีตู้เก็บอุปกรณ์การแพทย์ตู้เก็บออกซิเจน เครื่องวัดสัญญาณชีพ และอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ติดตั้งพร้อมใช้งาน มีช่องวางถังออกซิเจน และพื้นที่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ให้สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกขณะปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร ระบบแสงสว่างที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการช่วยเหลือผู้ป่วย และระบบกรองอากาศเพื่อความสะอาดปลอดเชื้อขณะทำภารกิจทางการแพทย์ ระบบไฟฉุกเฉินภายในสามารถเปิดใช้งานอัตโนมัติเมื่อลงจอดในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ด้านเครื่องยนต์ AE หนึ่งสามเก้า ใช้ระบบเทอร์โบชาร์ฟอร์คู่ที่ทรงพลังและประหยัดเชื้อเพลิง ให้แรงขับที่เสถียรและสามารถบินได้ต่อเนื่องในระยะทางไกล มีระบบตรวจสอบเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้ช่างสามารถติดตามสภาพเครื่องและแจ้งเตือนได้ทันทีหากมีความผิดปกติ นอกจากนี้ยังสามารถบินได้แม้ในกรณีที่เครื่องยนต์เครื่องหนึ่งเกิดปัญหา LifeFlight AE หนึ่งสามเก้า ยังได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ทั้งจากยุโรปและอเมริกามีระบบควบคุมอัตโนมัติที่สามารถช่วยนักบินในกรณีฉุกเฉิน ระบบตรวจสอบอากาศและสิ่งกีดขวางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบแจ้งเตือนการชนล่วงหน้า ทั้งหมดนี้ทำให้ LifeFlight AE หนึ่งสามเก้า กลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถครบครันและเหมาะสมอย่างยิ่งกับการปฏิบัติงานในภารกิจช่วยชีวิตในยุคใหม่